ครับ มื้อนี้ก็พ้อกับ Bawdok อีกนะครับ มื้อนี้สิพามาทดสอบนะครับว่าเจ้ารถไฟฟ้าเฮานี่นะครับ Bawdok สิพาแล่นอยู่ประมาณ 10 กว่ากิโลครับ ระหว่างว่าแล่นช้าและก็แล่นเร็ว ตัวใดสิกินแบตจักเปอร์เซ็นต์นะครับ โดยการทดสอบเฮาสิทดสอบว่าเฮาจะแล่นจากจุดนี้นะครับ ไปถึงอำเภอสังคมนะครับ ประมาณ 10 กิโลกว่านะครับ ท่านี้ก็จะให้เบิ่งหน้าปัดนะครับ ว่ามันสิได้ประมาณเท่าใด การทดสอบนี้เราจะใช้ความเร็ว ตอนแรกนี่จะเป็นความเร็วที่ช้าก่อนนะครับ ประมาณ 40 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แล้วเป็นจั่งใด ไปทดสอบกับ Bawdok เลยครับ ตามไปเลยครับ ตั้งศูนย์นะครับ 100% เนาะ ที่ 000 นะครับ ทีนี้เราก็จะขับกันเลยนะครับ โดยใช้ความเร็วอยู่ที่ 40 กิโลเมตรต่อชั่วโมงโดยประมาณครับ เดี๋ยวพอไปถึงปลายทางแล้วจะเหลือแบตอยู่เท่าใดครับ แล้วก็ระยะทางกิโลเท่าใด สิพาเบิ่งกันนะครับ โอเคครับ ไปเบิ่งกันเลยครับ ครับ อันนี้ก็ Bawdok ใช้ระบบ Cruise Control นะครับ ล็อกความเร็วได้ที่ 40 กิโลเมตรนะครับ 40 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ แล่นไปนะครับ บนเส้นทางระหว่างบ้านเชียงดีจนฮอดอำเภอสังคมนะครับ เป็นการทดสอบเส้นทางนะครับ นี่ก็กรอภาพให้เร็วๆนะครับ เพราะมันจะนานเกินไป ภาพเส้นทางก็เจ้าครับ แล่นสบายครับ ครับ แล่นมาเรื่อยๆนะครับ ถึงจะเข้าบ้านนาขามแล้วนะครับ ข้ามสะพานมานี่ครับ ลานอ้อยนะครับ บ้านนาขามนะครับ ช่วงทดสอบนี่เป็นช่วงประมาณเที่ยงนะครับ แดดอาจจะจ้านะครับ แสงอาจจะจ้าไปแดง ขอประทานอภัยครับ วิ่งมาเรื่อยครับ นี่ก็สิเข้าตัวเมืองครับ ให้ก็ติดตามเบิ่งนะครับ ตอนนี้ยังแล่นอยู่ที่ 40 กิโลเมตรนะครับ เพราะว่าใช้ระบบล็อกไอ้ความเร็วของรถนะครับ เรียกว่า Cruise Control นะครับ ล็อกความเร็วที่ 40 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ เพื่อที่ทดสอบว่าแบตเตอรี่จะหมดลง จะหมดไปเท่าใด จักเปอร์เซ็นต์นะครับ นี่ก็ถึงในเมืองแล้วนะครับ ต่อไปเราก็จะเลี้ยวขวานะครับ โอเคครับ ครับ ตอนนี้ก็มาถึงที่หมายแล้วนะครับ ปรากฏว่าเราแล่นมาอยู่ที่ 13 กิโลนะครับ จากแบตที่ 100 นะครับ เหลืออยู่ 93% นะครับ ก็คือหมดไปที่ 7% นะครับ จาก 100% เหลืออยู่ 93% นะครับ วิ่งได้ที่ 13 กิโลเมตรตามหน้าปัดนะครับ ครับ อันนี้ก็คือการทดสอบแล่นที่ 40 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ตามที่กล่าวกันมาทีแรกเนาะ คือช่วงแรกเราจะแล่นช้ามาก่อนครับ แล่นช้าก็คือ 40 กิโลเมตรต่อชั่วโมงโดยประมาณ 100% เหลือที่ 93% วิ่งได้ที่ 13 กิโลตามหน้าปัดนะครับเนาะ ครับ นี้ต่อไป Bawdok สิพาแล่นระยะทางเท่าเก่าครับ 13 กิโลนะครับ แต่จะใช้ความเร็วอยู่ประมาณสัก 70 กิโลเมตรโดยเฉลี่ยนะครับ เดี๋ยวเป็นจั่งใด ไปตาม Bawdok ไปเบิ่งอีกครับผม ก็ต่อไปจะเป็นการทดสอบเป็นการแล่นเร็วนะครับ จากตรงนี้อำเภอสังคมนะครับ นะครับ ริมโขงนะครับ กลับไปที่บ้านนะครับ ระยะทางประมาณ 10 กิโลคือกันนะครับ เราจะใช้ความเร็วอยู่ที่ประมาณโดยเฉลี่ย 70 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ว่ารถไฟฟ้าเราเนี่ยครับ จะซดแบตเตอรี่หลายครับ ก่อนออกนะครับ ก็อยู่ที่ 7000 นะครับ ที่ 92% นะครับ ของแบตนะครับ เป็นจั่งใดเดี๋ยวตาม Bawdok ไปเบิ่งเลยครับ ตามไปกันเลยครับ ครับตอนนี้ก็เป็นการทดสอบ ขากลับนะครับ ที่จะใช้ความเร็วสูงนะครับ ตอนนี้ยังทำความเร็วได้ครับ ตอนนี้ก็เริ่มใช้ความเร็วที่ 70 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ โดยเฉลี่ยนะครับ ก็วิ่งไปกลับทางเส้นเก่านะครับ นี่ก็ผ่าน เข้าบ้านสังกะรีครับ ผ่านบ้านสังกะรีนะครับ ต่อไปก็เป็นบ้านนาขามนะครับ จากบ้านนาขามมาแล้วครับ มุ่งหน้าต่อไปครับ ช่วงนี้เป็นช่วงจะเข้าบ่ายนะครับก็แสงแดดอาจสิจ้าแหน่ครับขอประทานอภัยนะครับ นี่ก็เข้าบ้านโซก้านะครับ วิ่งต่อไปเลยครับออกบ้านโซก้ามาแล้วครับ ขึ้นเนินข้ามสะพาน เข้าโค้ง บ้านต่อไปก็ บ้านเชียงดีนะครับ ถึงบ้านเชียงดีแล้วครับโอเคครับ ตอนนี้ก็ มาอยู่ตำแหน่งเก่าครับ13กิโล นะครับ แบตเตอรี่ตอนเริ่มออกมาหั่น 92% นะครับ ตอนนี้ก็เหลืออยู่ที่ 80% ครับ หมดไปที่ 12% นะครับ ระยะทาง 13 กิโลกว่าๆครับ แล่นเฉลี่ยความเร็วที่70กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ถือว่าครับเป็นการทดสอบนะครับเนาะ เดี๋ยวจั่งใด Bawdok จะไปสรุปให้ฟังนะครับ ครับก็สรุปได้นะครับ ว่า ตอนที่เราแล่นช้า40กิโลเมตรต่อชั่วโมงโดยประมาณนะครับ แบตเตอรี่100ลดลงมาเหลืออยู่ที่93นะครับ หมดไปที่ 7% นะครับ ก็สรุปแล้วคือ13กิโลแล่นอยู่ที่40กิโลเมตรต่อชั่วโมง แบตลดลง 7% นะครับ กับแล่นเร็วนะครับแล่นเร็ว13กิโลเท่ากันนะครับ แบตจาก 92% ลดเหลืออยู่ที่ 80% นะครับหมดแบตไปที่ 12% นะครับ 13 กิโล วิ่งที่ 70 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เบิดแบตเตอรี่ไปที่ 12% นะครับ อันนี้ก็คือข้อสรุปคร่าวๆนะครับ จั่งใดเพื่อนๆสมาชิกก็นำไปปรับใช้เอานะครับ ว่าจะแล่นเร็วแล่นช้า ทั้งนี้รถของ Bawdok นี่ก็แบตเตอรี่อยู่ที่ 58 แอมป์นะครับ ก็เป็นแบตเตอรี่มากับรถนะครับ นี่คือข้อมูลที่สรุปมื้อนี้นะครับ เป็นจั่งใดก็ติดตามกันต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ